สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ มาตามติด หวยใหญ่วันที่1 เมษายน 2567 วันที่16ที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ยเป็นแต่เสียดาย พลาด6ออก626ฟันไป บน92ล่าง26ล่างมาขึ้นบนพี่น้อง บ่เป็นหยังนะพี่น้องนะขอตรวจขออภัยเด้อ มาเบิ่งถือว่าพลาดเนาะครับเนาะ วันที่16มีนาคมถือว่าพลาดมาเอาใหม่พี่น้อง1 เมษา ตามติดต่องวดเลยครับ จานส่งมาให้แล้ว มา1 เมษายน 2567 1 เมษายน 2567 1 เมษายน 2567 บน เด่น 2 1 บน เด่น 2 1 บนเด่น2กับ1เด้อพี่น้องเด้อ บนจับคู่ก็จะได้ จับคู่ จับคู่ก็จะได้ 2 6 2 2ลงให้พี่น้องเบิดสุดตัวเลยเดี๋ยวให้พี่น้องไปตัดเอา มักตัวใดชอบตัวใด 2 5 2 9 2 8 2 7 26 22 25 29 28 27 1ก็16 12 15 19 18 17 15 19 18 17วันที่1 เมษายน 2567 บน เด่น2กับ1จับคู่ 26 22 25 29 28 27 1ก็16 12 15 19 18 17สิมีหลายคู่ในพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องก็ตัดเอามักตัวใดก็ซื้อ งวดนี้อาจารย์มันก็เด่นมาให้ก็สิมี25 25พี่น้อง25 25 28 27 29พี่น้อง เด่นให้4หางพี่น้อง มักกระจัด คัดกระพานได้พี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก่อนคำนำแน่ สิได้มีคลิป มีเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป พี่น้องเอ้ยอย่าฟ้าวว่าเด้อ อาจสิบ่ทันเก่งคือช่องใหญ่เพิ่นเพราะว่าเพิ่งหัดเฮ็ด ช่วย พิจารณา ช่วยสนับสนุน กดติดตามให้ ก่อนคำพารวยนำแน่ ก่อนคำพารวยก็สิสรรหาคลิปดีๆคลิปเด็ดๆอาจารย์ แม่นๆมาสู่พี่น้องเบิ่งพี่น้องชม จับคู่ โปรดพิจารณา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ สุดท้ายท้ายสุดนี่กะ ท้ายนี้ผมก่อนคำว่าด้วยขอกราบขอบบุญขอบคุณ ผู้ที่เขามาชม มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก่อนคำพารวย ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มี ขอคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินน่องไหลมา เงินทองไหลมา เงินไหลนองทองไหลมา พี่น้องเอ้ยจั่งใดน้อ อย่าลืม ให้โอกาส น้องใหม่ถือว่าน้องใหม่เด้อพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปมาก็บ่ทันพอเดือนอยู่พี่น้อง สุดท้ายนี้ ก็บ่มีหยังหลายก็ให้พี่น้องเฮงๆปังๆให้ โชคดีงวดนี้ ให้พิจารณา หวยรัฐบาลเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นแนวทางรัฐบาลไทยเท่านั้น เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ